เต้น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 
ยกสูงสูงไง มันมีพอมึง
เออ
สต็อปแล้ว
ได้ก็
เอากันแล้วละ
เออจ้าเต้
ไอห่างห่อนาน
หนานะก็นั่นแหละ อืม
นั่นตอนนั้นรวดเลย ลงมือทำมาหากินนั่นมาไหนนะ
เหมือนบนกาลายเลยปี เหมือนบนกาแล้วกาลายเลย ขอสามคำต๊อบ
ฮะ
ขอสามคำ
กูดำมาก
ขอสามคำ
เย็ดเปียดเลย
อ่ะสามคำ
เมาเมาเมา
สามคำมามามาเออโอเค
เจ็บกันไหนอย่าโพส
หนาหนาวอ่ะ <laughs> เป็นฮะเป็นฮะ ปีก็ปีจึงนะว่ะ